พอมาถึงขั้นที่เขาเรียกว่ามีติ่งโผล่ออกมาเนี่ยนั่งก็เจ็บเดินก็ลำบากเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมันก็จะมีไอ้อันเนี้ยเสียดสีพอเสียดสีเราก็เจ็บเพราะฉะนั้นใช้ชีวิต24ชั่วโมงนี่มีปัญหาหมดเลยตอนหลังมันเริ่มมีเลือดออก มันหยดลงมาเลยอะเป็นหยดๆเนี่ยผมว่าตรงนี้ไม่ปกติแล้วล่ะก็ผมก็เลยรู้สึกว่าคงต้องทำอะไรสักอย่างคือเริ่มต้นก็ยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเนาะเราก็พยายามที่จะรักษาด้วยตัวเองก่อน เรื่องเป็นริดสีดวงเทวานนี่มันก็ พูดกับใครมันก็อายเหมือนกันนะฮะ ก็ลองทุกอย่างนะลองมาหลายอย่างเลยไม่ว่าสมุนไพรเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ย ก็เป็นหายๆนะครับลูกสาวก็คงเห็นว่าพ่อกินอะไรมั่ง วันหนึ่งเขาก็กลับมาบ้านนะฮะแล้วก็เขาเอาไอ้ตัวเนี้ยมาให้ลองดู ทาน RID-X มา ก็ประมาณสัก2เดือนทานติดต่อกันเลย2เดือนแต่ปรากฏเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าพอ2เดือนที่ผ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกเรานั่ง ได้นานขึ้นเวลาเราเดินแล้วรู้สึกไอ้ ที่มันเคยขัดมันก็เริ่มไม่ขัดอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เป็นริดสีดวงแล้วก็ ไม่อยากจะบอกใครไม่อยากปรึกษาใครนะครับเราใช้วิธีว่าไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแนะนำเลย RID-X นะครับที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามั่นใจนะฮะแล้วก็สามารถหาหนทางออกให้เราได้โดยที่ว่าไม่ต้องอายใครแต่ไม่พอความมั่นใจที่นอกจากว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นเภสัชแล้วได้อย.แล้วจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็ยังเป็นสารสกัดที่ผลิตจากพืชและผลไม้ซึ่งเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นเหมือนกับว่าสิ่งแปลกปลอมหรือว่าอะไร ทุกอย่างปลอดภัยมีอย.เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง อยากจะแนะนำให้คนที่เป็นริดสีดวงนะครับหาทางเลือกนี้จะ ช่วยท่านได้